เปิดได้มันมันเนี่ยมันหลายรอบแล้วไง มันมาหลายรอบแล้วไง มันมาหลายรอบแล้วไอ้เนี่ย
เขาสงสัยไหมเอา
เริ่ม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 ขอได้เลย ขอเห็นชัดๆเลยครับ ขอโชว์เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอซูมข้างในนะ เพราะนี่มันหลายร้อยโลแล้วนี่ เพราะเพราะอันนี้มันหลายครั้งละ มันมันผิดปกติตั้งแต่วันนั้นละ
ผมว่านะปกติเขาทำจับยาให้เอาลงเลยบ่หรือว่าหรือว่าดูในรถก่อน
ใช่ใช่ค่ะ ไม่งั้นไม่งั้นเอาเราได้ไหมคุยกัน
เฮ้ยนี่หรอ นี่หรอ
อะไรที่ใช้
แต่แต่ออกมันมามีไง
คันมันมาสองคัน
ไม่ยังแย่งคันที่รออยู่
คันรออยู่มันมามันมากับผู้หญิงคนไทยนะ
ใช่ใช่ผู้หญิง
คันมันมาคนเดียวเหมือนกัน
เพราะว่ามันมีมีมีคนหนุ่มเลยพี่นะ
อันนั้นรถฮอนด้าไทย
วันนั้นมีคนหนุ่มอ่ะ มันบอกแล้วว่ามันต้อง
ออกได้ออกได้นะมันมี
แต่วันนั้น
ไอ
แต่ล่าดูเขาล่องรอยแล้ว ล่องรอยล่องรอยก็บ่ได้
ล่องรอยแก้
แต่ดูที่นี่อะไรพวกนี้เราดูให้สูตรก่อนบีบดูก่อนลอง บีบดูแล้วเจอว่าเป็นพลาสติกว่าเป็นแข็ง เหมือนเกียร์น้ำมันเกียร์น้ำมันมันก็ไม่ขึ้น เอาของเอาอย่างของมันเก็บ คนไม่แล้วคนไม่แล้ว แต่ว่าไม่ได้แกะดูอย่างเป็น จะติดแต่ว่ามัน
ไม่ใช่รถกับเปิดมาได้เลยอะ
เปิดได้
ตัง
ถ้าว่าเป็นบอกแก้วถ้าดูแล้วมันมามันมาสามกันใช่ไหม มัน ขึ้นกับ ได้เอาตัวแกะ แต่ว่า
ความว่าอะไร
ปอมปอมปอมลองลองเอามาสแกนให้ พุ่มกับดูทำกันนะ ไปเจ้าห้องสแกน
นั่นแหละมันมาลงตัวไง
อ่ามันลงตัวแปดมันต้องลงไงแต่ว่าตอนเจ็ดสิบสอง
Explain about this area. Okay. Yes, you know.
Yeah.
หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสอง
เห็นครับเห็นครับ
ครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดมาถึงที่ด่านห้วยโก๋นของเราเนี่ยวันที่สิบสอง นะก็คือแค่คืนเดียวเอง นะแต่ว่าก็ตีตั๋วเป็นเป็นนักท่องเที่ยวอันนี้ก็มีความน่าสงสัยประการหนึ่งแล้วแล้วก็ทางเจ้าที่ศุลกากรนะก็ได้ตรวจสอบรถตอนขาออกที่ไปลาวก็พบความ ผิดปกติตรงกระบะท้ายด้านหลังนะครับที่ประตูกระโปรงหลังยกมาก็มีความผิดปกติอย่างหนึ่งปกติต้องยกขึ้นได้ใช่ไหมครับด้านด้านท้ายที่เป็นสัมภาระแต่นี้ก็มีการซีลแน่นหนานะครับ ก็เป็นข้อสังเกตไว้ นี้พอถัดมาแค่สองวันรถคันเดิมก็กลับเข้ามาอีก ก็ตรวจสอบด้านท้ายกระโปรงรถก็พบว่ามีการผนึกไว้อย่างแน่นเลย แน่นเลยยกขึ้นไม่ได้ซึ่งผิดปกติวิสัย ทางเจ้าที่ศุลกากรก็เลยทำการ เปิดที่สำคัญก็คือเราเป็นหนึ่งในสองจังหวัด ที่ได้นำร่องโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อทำให้ประชาชนมีความสุขหรือที่เรียกว่าท่ามันท่าวังผางโมเดล ซึ่งตรงนี้เราขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับ การดำเนินการ
กรกฎาคมนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบนะครับก็เมื่อออกไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับก็ มีการติดต่อเพื่อจะนำ รถนะครับกลับเข้ามาในราชอาณาจักรอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ผ่านการตรวจของเจ้าหน้าที่ตมนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการที่จะยื่นใบขนสินค้าขาเข้าพิเศษกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรณด่านพรมแดนห้วยโก๋นนะครับเจ้าที่ก็ได้พบว่า บริเวณ ด้านท้ายรถนะครับซึ่งเป็นเป็นลักษณะของที่เก็บยางอะไหล่นะครับก็จะมีลักษณะของการซีลปิดที่แน่นหนาผิดปกติของของของรถทั่วไปนะครับแล้วก็เจ้าที่ก็ได้ตรวจสอบดูว่า เมื่อเมื่อเคาะดูแล้วเนี่ยเสียง
ลักลอบยาเสพติด เยอะๆอย่างนี้เข้ามาที่จังหวัดน่านในแนวชายแดน ครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็เป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่เป็นในโครงการของ Seal Stop Safe ของรัฐบาลที่ต้องเข้มงวดนะครับอันนี้เป็นผลการปฏิบัติของ หน่วยงานตามแนวชายแดน ซึ่งเรามีการประชุมการข่าวทุกเดือนนะครับ แล้วก็นะครับจำนวน ห้าหก ด่านที่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดน่านว่าจะเป็นการเข้ามาที่น่านหรือออกทางที่น่านเนี่ยก็จะเพิ่มความเข้มในการ ตรวจ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งบอกเหตุหรือเป็นปรากฏการณ์ที่พี่น้องประชาชนอาจจะเจอด่านบ่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ปัญหายาเสพติดก็จะเข้ามาและแพร่ระบาดในที่จังหวัดน่านและจังหวัดข้างเคียงหรือไปตอนในของประเทศ เพราะฉะนั้นผมก็ได้กำชับให้ทุกทุกด่านนะครับ ได้ดำเนินการตั้งจุดตรวจให้เข้มแข็ง ด่านไหนนะครับที่อ่อนแอนะครับ ก็ให้ไปศึกษา ดูงานด่านที่แม่พริกที่สบตาของจังหวัดลำปาง นะครับ แล้วก็ มีการประชุมด่านทุกวันอังคาร เพื่อติดตามการปฏิบัติงานของด่านนะเป็นการเพิ่มความเข้มและมาตรการ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาโดยการนำของผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับโดยศูนย์อำนวยการป้องกันปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีโครงการที่จะบำบัด นะครับ ผู้ใดสมัครใจบำบัดหรือเราเจอแล้วอยากบำบัด ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีนโยบายให้ส่งเข้ารับการบำบัดเพื่อให้เขากลับมาเป็นคนดี
ติดพันเภสัชนะคะ อันนี้เป็นการ เป็นการ test เบื้องต้น ว่าเป็นเป็น ยาเสพติดประเภท ไอซ์หรือ เป็นเมทแอมเฟตามีนเข้มข้นนะ
แป้ง
เนี่ยค่ะค่ะ อันนี้คือน้ำยาตัวที่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ test
ให้มาทำปฏิกิริยากัน
สูตรยืนยัน แล้วก็หาปริมาณของเมทแอมเฟตามีนที่อยู่ในยาไอซ์นี้ด้วย
ครับอันนี้
แอมเฟตามีนอ่ะก็จะพอทำไปคือถ้าเป็นยาไอซ์เนี่ย
จะเป็นจุดเหมือนจุดเช็คอินให้เขารู้ว่าตอนนี้รถอยู่ที่ไหนแล้ว คอยติดตาม
ให้มาทำการสืบสวนเพื่อให้รู้ว่าแหล่งที่มาที่เอามาจากสปป.ลาวเนี่ยมาจากที่ไหน นะครับ ตอนนี้ก็ประสานกันล่ามนะครับ เพราะเนื่องว่าผู้ต้องหาเป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย การติดต่อสื่อสารก็
บวกกับ ในพื้นที่ของเชียงใหม่เชียงใหม่กับเชียงรายมีการกดดันแล้วก็จับกุม บ่อยครั้งขึ้น ก็เป็นธรรมดาที่ ต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางมาทางบ้านเราเพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์นี้นะครับจังหวัดเราก็จะต้องมาตั้งระบบในการที่จะ เข้มนะยกระดับนะในการ seal stop แล้วก็ safe ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ
คนไอตัวคอนโซลพวกนี้ครับวางทับ ทับเสร็จเรียบร้อยก็จะมีล้ออะไร วางที่เขาล้วงดูแล้ว มีถุง เราไม่ใช้เครื่องมือ
เอาซองบุหรี่ใส่ถุงขึ้นไปก็ได้ ถือเป็นครั้งแรกของจังหวัดน่านใช่ไหมคะ
เป็นการจับกลุ่มครั้งแรกของจังหวัดนะครับ ซึ่งก็เกิดจาก การขยายตัวของเมืองเราด้วยส่วนหนึ่ง ที่เราสร้างถนนสี่เลนซึ่งมีความสะดวกเป็นไฮเวย์รถสามารถที่จะเดินทางสัญจรเข้ากรุงเทพได้อย่างรวดเร็ว ประกอบกับทาง เส้นทางเดิมที่ผู้ค้าเนี่ยได้เคยใช้เช่นทางเชียงใหม่หรือเชียงรายก็มีการจับกุมอยู่บ่อยครั้งก็เลยมีการเปลี่ยนหันเหมาใช้เส้นทางของที่จังหวัดน่านครับซึ่งในจากการจับกุมในครั้งนี้เนี่ย จังหวัดน่านเราจะต้องมีการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ ในการที่จะยกระดับมาตรการเพื่อให้ รู้เท่าทันแล้วก็เพื่อให้ที่จะ การจับกุมต่างๆเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับปรับในเรื่องของด่าน ด่านตรวจห้วยต้นนุ่นห้วยห้วยน้ำอุ่นด่านห้วยน้ำอุ่น ที่จะต้องเพิ่มกระชับความเข้มเข้มงวดมากขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ เครือข่ายการทำงานในพื้นที่ ผ่านชุดชรบของหมู่บ้านนะครับซึ่งชุดชรบของหมู่บ้านเนี่ยหรือชุดรักษาความความปลอดภัยเราจะมีกระจายอยู่ในทุกหมู่บ้านก็จะเป็นหูเป็นตาคอยคอยแจ้งเบาะแส ให้กับทางจังหวัดของเราว่ามีผู้ค้าผู้ลักลอบเข้ามาพักยาในพื้นที่มั่งไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราก็จะพยายามที่จะซีลพื้นที่ชายแดนของเรานะครับเพื่อที่จะให้ให้การทะลักเข้ามาเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ